อ่าเสียงเล้าๆนะท่านผู้ชมเพราะก็ผมเซฟฟุกจัดให้นะครับ วันนี้ก็พามาชมเจ้า Yamaha Xmax สามร้อย นะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะ บอกเลยคันนี้จัดส่งให้เรียบร้อยนะครับ เบิกใหม่ทุกชิ้นนะอ่ะชมรอบคันก่อนเลยดีกว่ามา สำหรับใครนะฮะที่เข้ามาชมคลิปของทางร้านเราแล้วเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ทั้งสองช่องทางแล้วด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook PK Superbike Nonthaburi หรือช่องทาง YouTube PK Superbike Nonthaburi เพื่อจะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆจากทางร้านเรานะครับผม แล้วก็ช่วงท้ายคลิปเนี่ยมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากกับท่านผู้ชมด้วยนะครับ อ่าสีสวยๆนะคันนี้คันนี้เราทำเป็นสีเทาฟอร์ซ่านะครับสวยๆนะ อ่ะดูของแต่งกันหน่อยดีกว่านะก็จะมีชิวหน้าทรงซิ่งนะครับ สีน้ำเงิน นะไล่น็อตเลดนะครับ อ่าชุดสีก็อย่างที่แจ้งเลยสวยๆนะครับต่อมาเป็นล้อนะครับล้อทำเป็นสีน้ำเงินนะ สวยๆนะครับ ไล่น็อตเลดนิดหน่อยนะ ต่อมาด้านข้างนะครับ อ่าใสๆนะ อ่าคันนี้ได้ท่อน้ำแซมโก้นะ สวยๆนะครับ ท่อเป็นท่อเดิมผ่านะแล้วก็พวกกันร้อนเนี่ยทำเป็นคาร์บอนนะครับแท้นะท่านผู้ชม โช้คได้เป็นของคายาบ้านะ สวยๆนะครับ แล้วก็ทะเบียนเลขสวยเหมือนกันหนึ่ง สอง สาม สี่อ่าเลขเรียงกันไปเลยนะท่านผู้ชม คันนี้อ่าฝั่งแข็งก็เดิมๆนะครับไม่มีอะไร สวยๆ เบาะก็ทำเป็นเบาะปาดนะครับโครงแท้นะท่านผู้ชมคันนี้ แล้วก็ตรงนี้ ตัวครอบทำเป็นคาร์บอนนะสวยๆอ่ะมาดูหน้าไมค์กันหน่อยดีกว่า คันนี้วิ่งน้อยนะท่านผู้ชมวิ่งวิ่งอยู่แค่ เก้าพัน กว่าโลเท่านั้นนะครับผม อ่าก็จะประมาณนี้นะ สำหรับใครนะที่สนใจเจ้า X-Max คันนี้ก็ดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับผมหรือใครอยากติดตามรายละเอียดของแต่ละคันภายร้านติดตามได้ที่เพจเราเพจเราจะมีชื่อว่า PK Superbike Nonthaburi นะครับชื่อเดียวกับชื่อร้านเลยนะ หรือใครอยากเข้ามาชมตัวจริงนะ พิมพ์ใน Google Map ว่า PK Superbike Nonthaburi นะครับร้านเราเนี่ยจะอยู่ปากเกร็ดนนทบุรีนะเออใครที่เข้ามาหน้าร้านเนี่ย ก็สามารถจอดรถที่หน้าร้านได้เลยนะครับผมแล้วก็ช่วงต้นคลิปนะครับที่ผมบอกไปนะ สำหรับลูกค้านะครับที่กดไลค์กด Subscribe ทั้งสองช่องทางแล้วนะ อ่าแคปหน้าจอนะครับส่งมาที่แชทเราเรามีส่วนลดให้พิเศษถึง สองพัน บาทนะครับในการช่วยซับดาวให้กับลูกค้านะครับผม แล้วก็ต้องบอกเลยว่าใครที่กำลังมองหารถสภาพนางฟ้านะแบบนี้นะมันก็ต้องที่นี่เท่านั้น PK Superbike Nonthaburi นะครับ